สวัสดีครับ สำหรับสมาชิก
อ่านี่แหละ
ที่กำลังดูอยู่นะครับ ถ้ามีคนสนใจนะครับวัวนะครับ ตัวนี้เป็นบราห์มันบ่พ่อ
มามัน
บราห์มันลูกผสมนะครับ ให้ดูเนื้อตัวนะครับ อ่า ว่าอายุจักเดือนก็พ่อ
ว่า สองปี
วัวสองปีนะครับตัวนี้ เป็นวัว เพศเมียนะครับให้ดูลักษณะลำตัวนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ให้ดูลักษณะลำตัวให้ดูลักษณะ ขานะครับ ให้ดูบั้นท้ายนะครับ อ่าถ้ามีคนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่บ้านนาถ่อนนะครับตำบลวงเหนืออำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับพอขอเบอร์โทรนะครับ บอกเบอร์โทรพอนะ
โอ้จำไม่ได้
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
จำเบอร์โทรไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อไปเอาเบอร์โทรแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
สี่ เปิดไว้สี่สิบเก้า
ตอนนี้เปิดไว้สี่สิบเก้านะครับอ่าเป็นราคาเรียกร้องครับสามารถ พูดคุยหรือว่าต่อรองได้นะครับ ให้ดูช่วงเวลานี้ให้ดู ตัวอื่นไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบราห์มันเหมือนกันนะครับ ข้อมูลเดี๋ยว ให้พ่อให้พ่อมาก่อนนะครับข้อข้อมูลเดี๋ยวจะสอบถามให้นะครับ นี่ลูกนะครับ ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นงัว เฟรมค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมไม่รู้ว่า เขาเลี้ยงลูกอยู่หรือเปล่าครับเพราะมีลูกอยู่สองตัวนะครับ ให้ดูลักษณะของ ความลึกของลำตัวนะครับแล้วก็ ขานะครับ แล้วก็หางใหญ่นะครับหางยาวนะครับสวยนะครับ ให้ดูลักษณะของใบหน้านะครับ อ่าเป็นวัวที่ ค่อนข้างที่จะลึกนะครับอ่าความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นวัว อ่าสาวนะครับอ่า เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวค่อยถามพ่อแกอีกทีหนึ่งนะครับ พ่อมายืนอยู่พี่พ่อ เข้ามาข้างในพี่ อ่า บอกเบอร์โทรเพื่อนนะครับ อย่าไปยืนอยู่ข้างในก็ได้
โอ้ยมันจะไปเห็นหงแล้วมั้ง
เห็นหงบ่ เดี๋ยวผมจะคืนให้เบอร์โทรให้อีกทีหนึ่งดอก
ศูนย์ ศูนย์แปดสาม หกแปดห้า สี่แปด สองเก้า
ครับผมบอกซื้อนะครับพ่อ
พ่อบัวรัตน์
อ่าพ่อพ่อบุรัตน์นะครับ สามารถโทรมาได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เบอร์โทรให้อีกทีนะครับ ว่าอ่าพ่อใดก็พอสิ
แปดสิบโอ้สี่สิบเก้า
อ่าราคานะครับ ราคาเรียกไว้สี่หมื่นเก้าครับสามารถที่จะต่อรองได้นิดหน่อยนะพ่อเนาะ
อ่าตอนหลัง
ถ้าสนใจก็สามารถที่จะโทรมาได้นะครับโทรมาต่อรองพูดคุยราคากันได้นะครับ ว่าสูงประมาณ น่าจะถึงร้อยร้อยสี่สิบถึงป่ะพ่อ
ก็สี่สิบ
อ่าวัวสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับผมจะให้ดู มันหายหมดแล้ว จะให้ดูลำตัวความลึกของลำตัวนะครับ สีแดงสวยนะครับตัวนี้ สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถโทรมาได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้อีกทีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ่าอีกตัวหนึ่งก็อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เปิดราคาเหมือนกันครับตัวนี้เป็น คู่แม่ลูกนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็สามารถโทรมา อ่าเบอร์เดิมนะครับเบอร์เดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อีกทีนะครับ ให้ดูลักษณะ สีนะครับแล้วก็ขา เป็นแม่ลูกครับเดี๋ยวผมให้ดูพ่อพันธุ์พ่อเขานะครับ ให้ดูลำตัวให้ดู พ่อเขานะครับพ่ออ่าเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง อ่าของคอกที่นี่นะครับ โอ้โหเหมือนงัวเลือดร้อยเลยนะครับตัวนี้ สูงประมาณน่าจะ น่าจะร้อยห้าสิบห้าขึ้นนะครับตัวนี้
อ่าเดี๋ยว
น่าจะร้อยห้าสิบห้าขึ้นแล้วก็เป็นวัวที่ โครงสร้างใหญ่นะครับ ให้ดูขานะครับเป็นวัวโบ๊ทนะครับติดโบ๊ทขาดำแล้วก็มีขอบหูที่ดำนะครับ ตัวนี้ผมว่าเหมือนเหมือนวัวเลือดร้อยเลยนะครับ จะให้ดูลักษณะความลึกแล้วก็ ความยาวของลำตัวแล้วก็ความสูงนะครับ โอ้ สีแดงเข้มแล้วก็โบ๊ทด้วยครับพ่อพันธุ์ตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับ โอ้ตัวฝุ่นก็งามได้บ่ตัวในฝุ่นอ่ะ
เอองาม ซุ่มมีแต่ซุ่มมันผสมมาซุ่มลูกหลอดบนซุ่ม
โอ้แม่ตัวตัวตัวเมียตัวนั้นนะตัวผู้นี่ว่ะ
ตัวผู้ ถือมาตั้งแต่น้อยจะหาหาสิบ
ป๊าด เข้าไปเบิ่งกันจัน เพิ่นเปิดไว้เท่าใดก็พอตัวนั้น
ตัวตัวตัวได้แปดแปดหนึ่งกับลูกแม่ลูกลูกมันจะได้
อ่าตัวนี้เปิดไว้ที่แปดสิบนะครับอ่าแม่ลูกนะครับก็สามารถถ้าสนใจจริงๆครับสามารถโทรมา อ่าพูดคุยราคาแล้วก็ต่อรองราคาอ่าต่อรองราคาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับคู่ลูกอ่าแม่ลูกนะครับผมไม่รู้ว่าลูกมัน อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งนะครับพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ อืม ประมาณลูกมันตัวนี้ป่ะพ่อ
บ่บ่ มันเป็นอยู่น้ำมู ลูกมันอยู่น้ำมู
ให้ดูพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ
ลูกมันแดงเข้มงามเพียงก็
สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าขึ้นเหมือนกันครับตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นวัวสายกระทบนะครับ อ่าหูค่อนข้างที่ยาวนิดนึงแต่ว่าได้โครงสร้างของบราห์มันมาเหมือนกันนะครับ โครงสร้างที่หนานะครับแล้วก็ได้ความสูงของอ่าวัว
ลูกที่ไหวเหรอ
วัวลูกกระทบนะครับ
ที่ไหว
บ่แม่นลูกกระทบบ่พอคือหูยาวแท้
เออลูกกระทบนะ
อ่าเป็นวัวลูกกระทบนะครับ ฮินดูบราซิลนะครับ
นี่เป็นนี่แม่นี่เป็นว่าหาที่หา
อ่าเดี๋ยวผมไปให้ดูอีกตัวนะครับที่พ่อบอกว่า ห้าสิบห้านะครับเป็น
แม่ลูก
อ่าเป็นโคมนะครับเป็น วัวแม่ลูกนะครับ
เจ้าแม่ลูก
อ่าเป็น
แม่ลูกเจ้าเล่ เจ้าเล่แม่แม่ก็ทับแล้ว
แม่เป็นงัวไทยบ่เนี่ยงัวไทยใหญ่ไทยกะ
บอกชัดเจ้าเล่แล้ว
ชาโลเล่บ่
อืมเจ้าเล่
ชาโลเล่ขึ้นหนาเป็นหูหูดังดำ
มันมามันจังไดบุญ ในลูก
อ่า
ลูกมันเป็นเต่าคือยังไง
อ่าลูกก็เป็นชาโลเล่อยู่
อืมลูกก็เจ้าเล่
แม่ผมไม่รู้ว่าเป็นวัวไทยกลางไทยไทยใหญ่หรือว่า
เป็นลูกกระทบมาล่ะแม่จะเป็นลูกกระทบมา
อ่าแต่ลูกเขาเป็น อ่าเป็น แต่หูก็เหมือนเหมือนชาโลเล่อยู่ <laughs> อ่า
เออ
ผมให้ดูลูกเขานะครับ ให้ดูลำตัวความหนาของลูกเขานะครับ
ลำตัว ลำตัวยาวดี
อ่า ให้ดูชาโลเล่นะครับ ลูกเขา อ่า ผสม พอชาโลเล่นะพ่อเนาะ
อ๋อใช่ละเลย
ครับผม ผสม อ่า พ่อชาชาโลเล่ไปครับ ลูกลูกก็เป็นชาโลเล่นะครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ ผสมหลอดนะพ่อเนาะ
ตำรวจ
แสดงว่าก็มีใบมีหลอดให้เพิ่นคือกัน
ซื้อเพิ่นมาบ่มี
อ๋อ อ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ครับพ่อใดก็พ่อตัวนี้เพิ่นเปิดไว้เท่าใดก็คู่นี่คู่แม่นวะ
กูนึง
อ่าให้ให้โทรมาถามเพิ่นเอาแล้วกันเนาะ
กูกูนึง เอามาถามเพิ่นเอา
ครับถ้า ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาถาม อ่าพ่อรัฐนะครับ ที่ผมให้เบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้อีกทีนะครับ ให้ดูวัวตัวนี้ครับอย่างสวยเลยครับ วัวพ่อพันธุ์คุมฝูงครับ สำหรับคนที่สนใจ สายกระทบก็มีนะครับไอตัวตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นสายกระทบฮินดูบราซิลนะครับ อ่าก็จะได้โครงสร้างของบราห์มันที่มันอ่า ลึกแล้วก็ หนานะครับแต่จะได้ความสูงของฮินดูบราซิลนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ